สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูดวงของคนที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพและโชคลาภจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อไปให้เสร็จด้วยนะคะ การดูก็จะเป็นการดูแบบ general reading เนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมรายเดือนกันก่อนนะคะ ว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค มันอาจจะมีเรื่องที่รบกวนจิตใจหรือทำให้เรารู้สึกขมุกขมัวนิดนึงในเดือนนี้ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆนี่แหละค่ะที่เกิดขึ้นภายในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเครียด แต่ทำให้เรารู้สึกหน่วงหน่วง มันเหมือนแบบ เป็นคำพูดเป็นการกระทำของใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วกันนะคะ เป็นลักษณะนั้น มันมีผลกระทบกับความรู้สึกของเราค่อนข้างจะเด่นชัดแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ บางคนมีการคุยกันมีการเคลียร์กันหรือว่ามีการปรับความเข้าใจกันไปแล้ว แต่สุดท้ายปัญหาก็ยังย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีก อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆหรือเป็นปัญหาที่มัน มันเคลียร์กันไปแล้วอะแต่มันไม่จบสักที ปัญหามันก็ยังคงเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แล้วตอนนี้มันมีภาวะหนึ่งที่พิจิกรู้สึกว่าอยากทิ้งละ คือถ้าปัญหาเนี้ยมันยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆอะเราเองสภาพจิตใจของเราเอง มันก็ไม่ได้ไม่สามารถที่จะแบกรับไหวแล้ว เราเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ เราจะต้องไปรองรับอารมณ์คนอื่น หรือจะต้องมานั่งแบบรับฟังปัญหาในเรื่องเดิมๆการกระทำแบบเดิมๆอะไรเงี้ย คือเหมือนตอนเนี้ยมันไม่ได้เป็นเชิงปล่อยวางอะคือช่างแม่งเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะคะ ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีกับเรื่องของสภาพจิตใจเราแหละ ถ้าเราทำได้จริงๆอะนะ แต่เสเชื่อว่า พิจิกเป็นคนที่อ่อนไหว เพราะฉะนั้นถ้าเขามาทำดีกับเราปุ๊บอ่ะเราก็เริ่มใจอ่อนละเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับไปทำแบบเดิมอีกนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบตัวคนใกล้ชิดคนสนิทคนรัก หรือครอบครัวอาจจะทำร้ายความรู้สึกเราแล้วทำให้เราหม่นหม่นหมองหมองในเดือนนี้ได้ แต่ข้อดี ใครที่ plan ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเดือนนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ เหนื่อยมากเลยโคตรๆเลย แต่ถ้าถ้าได้เริ่มต้นทำจริงจังนะโคตรคุ้มเลยค่ะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อาจจะช้านิดนึง อาจจะต้องใช้เวลากินเวลานานพอสมควร แต่สุดท้ายปลายทางคือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้นะคะ และถ้าเกิดว่ามีใครมาแนะนำ guideline อะไรต่างๆ พวกนี้แล้วเราน้อมรับอ่ะ เออ น้อมรับความรู้เอาไว้อะเสเชื่อว่า อันเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นเลยที่จะทำให้เรามีโอกาสเข้ามามากขึ้น หรือมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้จริงๆมันมีเรื่องที่ต้องระวังแต่มันก็มีเรื่องที่ดีด้วยไง เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอเดียความคิดมุมมองอะไรใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณจะ ข้อมูลใหม่ๆแล้วกันเนาะที่คุณจะได้รับมาแล้วนำไปต่อยอดพัฒนาได้อะค่ะมันมันน่าจะเป็นผลดีกับพวกคุณสูงมากหรือบางคนอาจจะมีคนมาชี้แนะแนวทางบอกว่าเฮ้ยลองทำอันนั้นไหมลองทำอันนี้ไหมลองเพิ่มตรงนู้นไหมแล้วพอคุณได้เริ่มลองลองเริ่มต้นลงมือทำอะมันน่าจะแบบ มันน่าจะมันน่าจะทำให้คุณ happy enjoy ด้วยกับการทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็รวมถึงเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาก็เยอะมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องงานสำหรับคนที่ทำงานประจำก่อนเลย เสมองว่าจริงๆคนที่ทำงานประจำอ่ะมันมีงานหลายรูปแบบเข้ามาให้คุณอ่าเลิกมันน่าจะมีงานอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณได้ลองเริ่มต้นเรียนรู้หรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีกแหละอ่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะหยิบยื่นมาว่าเอ้ย พิจิกไป ไปช่วยงานฝั่งตรงนี้หน่อยดิเอ้ยพิจิกช่วยดูงานอันนี้ให้หน่อยคือมันเป็นงานที่ไม่ได้ตรงกับหน้าที่ของเราแล้วก็ไม่ได้ตรงกับสายที่เราถนัดเลยแต่ที่เขาให้ทำคือเป็นการต่อยอดความรู้อะค่ะคือถ้าเรามีความรู้รอบคอบในทุกๆเรื่องเนาะหรือว่าแบบเป็น perfectionist อะคือเรารอบรู้ในทุกๆด้านอย่างเงี้ยถ้าเราไปทำโปรเจกต์ใดก็แล้วแต่เขามั่นใจว่าเราจะทำออกมาได้ดีเขาเลยอยากให้เราเรียนรู้หรือว่าทำความเข้าใจกับอ่าหลายๆ หลายๆสายงานแล้วกันเนาะให้มันมีความเข้าใจเป็น scope งานว่าอ่ะงานอันนี้เป็นลักษณะประมาณนี้นะถ้าเราจะดีลงานอ่ะสมมติว่าเวลาเราจะต้องดีลงานกับคนทำงานสายเนี้ยเราจะต้องดีลงานประมาณไหนมันจะได้ทำให้เราอ่ะเข้าใจด้วยว่าการคุยงานกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราจะต้องคุยงานกันในลักษณะแบบไหนประมาณนั้นนะคะคือเหมือนเขามีการวางแผนไว้แล้วว่าเขาอยากจะผลักดันให้เราเติบโตก้าวหน้าซึ่ง ความรู้ที่เขาให้เรามาเสมองว่ามันมีโอกาสที่จะต่อยอดไปได้ไกลมากเลยนะแล้วมีแนวโน้มสูงมากด้วยค่ะว่า ที่ผู้ใหญ่เขาผลักดันเราในเรื่องนี้เป็นเพราะเขาอยากให้เราเติบโตก้าวหน้าหรืออาจจะมีการแบบ ล็อกไว้แล้วว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เราในช่วงปลายปีนี้นะคะก็อยากให้เห็นผลงานก่อนอยากให้เราดูแบบเออทำงานออกมาได้ดีมีชิ้นงานที่มันดูโดดเด่นขึ้นมาก่อนพอผลักดันไปปุ๊บเนี่ยใครก็มาตำหนิใครก็มาพูดว่าอะไรไม่ได้เพราะว่าก็เราทำงานได้ดีจริงๆเรามีประสิทธิภาพที่ดีเอ่อเรามีศักยภาพที่ดีในการทำงานจริงๆนะคะการวางแผนการคำนวณเรื่องของเวลาเวลาอะไรต่างๆก็คือถือว่าดีมากๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวงานที่เรา present ออกมาคือมันดูน่าสนใจด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ้ยเขามาหลอกให้เราทำนู่นนี่ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแล้วก็โปรเจกต์นี้ถ้ามันจบได้หรือว่าถ้าเราได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมแล้วเราแบบ active ทำต่อเนื่องอะเสเชื่อว่า มันอาจจะกลายเป็นตัวเราเองอะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเอ่อ มีชื่อเสียงในสายงานของตัวเองมากขึ้นอาจจะเป็นในองค์กรก็ได้ค่ะหรือทั้งสายงานของเราทั้งหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะงั้นถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสดีๆเข้ามาส่วนคนอิจฉาที่รักอันนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะพอเรามีอะไรดีๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนบางคนมันก็จะมีคำถามค่ะว่าทำไมมันถึงโชคดีจังวะทำไมมันได้ดีวะงานมันก็ทำเหมือนเราทำไมมันถึงได้ดีมากกว่าเราวะแต่ละคนมีมุมมองไม่เหมือนกันนะคะเขาไม่ได้มาเข้าใจหรอกว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้มารับรู้หรอกว่าเราเหนื่อยแค่ไหนหรือพยายามแค่ไหนกว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้มันไม่ได้มีใครไปโฟกัสตรงนั้นเขาโฟกัสแต่ว่าทำไมเราโชคดีอะ เราไปแบบเราเป็นเด็กปั้นหรือเปล่าเราเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าเราไปประจบสอพอหรือเปล่าคนส่วนมากก็จะประมาณนั้นเพราะงั้นเลิกแคร์คนอื่นนะคะแคร์ตัวเราเองแคร์ความรู้สึกของตัวเราเองอะดีที่สุดถ้าตราบใดที่เรามีโอกาสแล้วเราคว้าไว้เรามีเราจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้นแต่ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราไปฟังคนอื่นพูดแล้วเรารู้สึกแบบโอ้นั่นดีทำไม คนนั้นไม่ได้คนนี้ไม่ได้เราก็มารู้สึกผิดผิดบาปกับตัวเองอีกกลายเป็นเราต้องมานั่งตำหนิตัวเองนั่งรู้สึกผิดกับตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วมันผิด มันผิดที่คนที่เขามานั่งด่าเราหรือแบบอิจฉาเรามากกว่าปะเออเพราะงั้นคุณเลิกโทษตัวเองนะคะโทษคนอื่นบ้างเนาะเราอาจเป็นคนถูกบ้างไม่จำเป็นต้องผิดเสมอไปนะคะก็ วางเป็นกลางอะค่ะเราเน้นในเรื่องของศักยภาพและความสามารถอยู่แล้วเพราะงั้นสิ่งที่เราได้รับมาไม่ได้มาจากความเสน่หาโดยตรงแต่มันเกิดจากความสามารถและน้ำพักน้ำแรงทั้งหมดทั้งมวลที่เราสั่งสมมานั่นเองเนาะก็อย่าไปตำหนิหรืออย่าไปรู้สึกแย่อะไรมากมายนะคะเรื่องงานถ้ามันมีโอกาสอะไรเข้ามาก็คว้าไว้ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาสนับสนุนเราขนาดนี้มันไม่ใช่ว่าโอกาสแบบนี้มันจะมีบ่อยๆเนาะส่วนคนที่ทำธุรกิจหรืองานลักษณะฟรีแลนซ์นะคะ งานของพวกคุณยังดำเนินต่อไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนตัวคุณเองนะรู้สึกว่ามันไปต่อได้แค่นี้คือมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้วความกังวลของคุณมันอาจจะเกิดจากแบบลูกค้าน้อยลงซึ่งมันเป็นธรรมชาติมากเลยอะเดือนที่แล้วมันเป็นเดือนเที่ยวใช่ป่ะไอเดือนก่อนหน้ามันเป็นเดือนเที่ยวใช่ป่ะเดือนเมษามันเป็นเดือนเที่ยวเดือนต่อมามันเป็นอะเมษานี่อยากไปว่าแต่เดือนเที่ยวนะเด็กที่เข้าอนุบาลหนึ่งปหนึ่งมหนึ่งมสี่อย่างเงี้ยมหาลัยอ่ะคือช่วงที่เขาจะต้องเริ่มต้น ผู้ปกครองจะเสียเงินก้อนใหญ่กับการให้ลูกเข้าเรียนที่ใหม่นะคะเดือนพฤษภาก็ยังคงเป็นเดือนที่จ่ายค่าเทอมสำหรับคนที่อ่าอยู่ในช่วงระหว่างกลางแล้วกันเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องไปหาที่อื่นอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในช่วงระหว่างกลางที่จะต้องเสียค่าเทอมเป็นเบสิกพื้นฐานเพราะฉะนั้นมาถึงในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมันสองเดือนเนาะมันอาจจะทำให้คุณมองธุรกิจหรืองานของคุณว่าเออมันลดลงเนาะมัน drop ลงเนาะมันแย่ลงเนาะจริงๆไม่ใช่ค่ะมันเป็นที่สภาวะเศรษฐกิจร่วมด้วยนะคะมันอาจจะเงียบเหงาซบเซาเพลาๆลงไปบ้างในช่วง สองสาม เดือนก่อนหน้านี้แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยธุรกิจของคุณหรืองานลักษณะฟรีแลนซ์ของคุณถ้ายังคงโปรโมทหรือนำเสนออย่างต่อเนื่องเสบอกเลยว่ามันยังปังอยู่นะคะมันยังได้ดีอยู่และ มีลูกค้าหรือว่าแบบคนที่เขาเคยร่วมงานกับคุณอ่ะเขาเขารู้สึกว่าเขาชื่นชอบผลงานคุณเพราะฉะนั้นการสนับสนุนหรือการปากต่อปากบอกต่อเนี่ยยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ที่ต้องระวังจริงๆคือเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินเช็คให้ดีตรวจสอบให้ดีนะคะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ทำธุรกิจแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่มันจะต้องเอาคนที่ทำธุรกิจหรืองานลักษณะฟรีแลนซ์อย่างสมมติว่าเขาตกลงกับเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอถึงเวลาจริงปุ๊บมีความคลาดเคลื่อนเราต้องถามเราต้องคุยรายละเอียดให้ดีถ้าเขาคุยผ่านโทรศัพท์เราอาจจะมีการส่งข้อความเพื่อเป็นการหลักฐานในการยืนยันนึกออกไหมไม่ต้องบันทึกเสียงค่ะเป็นการพิมพ์ส่งข้อความเป็นหลักฐานในการยืนยันว่าอ่าพี่พูดมาแบบนี้นะอ่าเราจะได้เงินในวันนี้อย่างนี้เท่านี้เท่านี้เท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราอธิบายค่ะเป็นเป็นเหมือนหลักฐานแล้วส่งให้เขาดูถ้าเขาตอบกลับมาว่าใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เอาเนี้ยที่เป็นหลักฐานเนี่ยแคปส่งให้เขาดูอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความไปเลยอ่ะก็จะได้มีหลักฐานที่จะไปแจ้งในชั้นศาลหรือว่าแบบไปฟ้องได้นะคะก็ไอ้พวกนี้ต้องมีความรอบคอบรัดกุมกันนิดนึงเนาะเพราะว่าบางคนอ่ะทำงานก่อน บางคนทำงานครึ่งทางแล้วได้เงินบางคนทำงานจบก่อนถึงจะได้เงินอะไรเงี้ยแต่ละคนก็แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้อง save กันนิดนึงนะคะแต่ถ้าพูดถึงตัวงานหรือตัวธุรกิจของเราเสียมั่นใจว่ามันยังไปต่อได้แล้วมันไปต่อได้ดีด้วยอาจจะมีการเพิ่มเติมคือกระจายแพลตฟอร์มหน่อยหรือถ้ามีหน้าร้านก็กระจายเข้าออนไลน์หน่อยแต่ถ้ามันมีทั้งหน้าร้านออนไลน์เออมีหน้าร้านมีออนไลน์มีการกระจายแพลตฟอร์มไปแล้วก็จะต้องมีการเพิ่มเติมในการปรับเปลี่ยนรูปแบบหน่อยนะคะให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจแหละอ่ะลูกค้าก็ยังมีอยู่แหละแต่มันไม่ได้มากพอเท่าที่เราต้องการหมายความว่าลูกค้าจะเบื่อมันอาจจะดูซ้ำซากจำเจหรือคล้ายกับสินค้าอื่นหรือว่า คนที่ทำงานในลักษณะแบบเดียวกับเรามากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการกันนิดนึงเนาะยังสามารถทำต่อได้นะคะแล้วก็ไปต่อได้ไกลด้วยถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ธุรกิจของคุณหรืองานลักษณะฟรีแลนซ์ของคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอู้ฟู่อีกรอบหนึ่งเนาะส่วนคนที่ตกงานนะคะ สำหรับขอขออนุญาต โอเค สำหรับคนที่ตกงานเสร็จต้องบอกก่อนว่าคุณจะมีโอกาสได้งานใหม่แต่เป็นงานที่ไม่ได้ตรงกับสายที่คุณถนัดหรือไม่ได้เป็นงานที่คุณแบบคาดหวังว่าจะได้อะอย่างเช่นมีผู้ใหญ่แนะนำมาคุณสมัครไปหลายที่แล้วไม่ได้งานสักทีแต่จู่ๆจะมีผู้ใหญ่หรือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดนี่แหละแบบยื่นมาเอ้ยเนี่ยพี่มีตรงนี้เอาไหมทำก่อนไหม งานไม่ได้เป็นงานที่ถนัดแต่สายสายเอ้ยไม่ใช่อ่าฐานเงินเดือนถือว่าดี อ่าสวัสดิการดีสังคมแวดล้อมถือว่าใช้ได้เลยนะคะอาจจะไม่ได้ perfect อยู่แล้วแหละทุกที่เนาะแต่ว่าถือว่าโอเคมากๆเนาะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันก็จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของความรู้ที่เราจะมีเพิ่มขึ้นมันก็จะมีเขาเรียกอะไรอะประสบการณ์อืมมากขึ้นกว่าเดิมเกิดวันนึงเราอาจจะสามารถนำประสบการณ์ที่เราได้จากงานใหม่งานพิเศษตรงนี้งานเสริมตรงนี้หรือว่างานหลักใหม่เลยอะเราเปลี่ยนสายงานไปเลยสายงานใหม่ตรงเนี้ยมันอาจจะเอาไป adapt ร่วมกันกับสายงานเดิมแล้วก็ต่อยอดออกมาเป็นโครงสร้างหนึ่งหรือว่าต่อยอดออกมาเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของเราก็ได้ค่ะเพราะงั้นสุดแล้วแต่แต่ละบุคคลนะถ้าซีเรียสแบบ อยากได้งานตรงสายเดิมอ่ะงั้นเดือนนี้ตัดทิ้งไปก่อน แต่ถ้าไม่ซีเรียสเดือนนี้ถือว่าได้งานที่แปลกใหม่จริงค่ะแต่ฐานเงินเดือนดีมากสวัสดิการดีมากในกรณีของคนที่อยากได้งานเดิมใช่ป่ะต้องทำใจนะคะฐานเงินเดือนไม่ค่อยดีสวัสดิการใช้ได้สังคมแวดล้อมก็อาจจะขมุกขมัวในใจพอสมควรเนาะไม่ได้ดีแบบมากมายสักเท่าไหร่นะคะก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็มีงานเข้าแหละดีกว่าไม่มีเลยใช่ไหมล่ะอืมเรื่องการเงิน อุ้ยการเงินพิจิกเข้ามาหลายช่องทางเวอร์มากแม่มีเข้ามาหลายช่องทางมีเข้ามาหลายรูปแบบเลยอะคือถ้าคุณยิ่งทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์หรือว่าอะไรที่มันแบบ เหมือนมากกว่าหนึ่งอย่างอะสองอย่างสามอย่างคือสามารถทำงานแข่งกับเวลาไม่ใช่ควบคู่ไปกับเวลาได้อะเสเชื่อว่า รายได้ของคนหรือว่ารายรับที่จะเข้ามาในเดือนนี้โคตรดีนะคะดีเกินคาดดีกว่าที่คิดดีกว่าที่หวังเอาไว้ด้วยซ้ำแล้วมันมีโอกาสต่อยอดเติบโตก้าวหน้าได้สูงมากใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกแบบสื่อสังคมออนไลน์หรือว่า เอ่อคล้ายๆพวกแบบ เบื้องหลังรายการทีวีอะไรเงี้ยคือถ้าไปอยู่ตามสื่อ คนเยอะๆหรือเกี่ยวกับพวกร้านเหล้าผับบาร์อะไรที่มันแบบมีคนเยอะๆคนพลุกพล่านอย่างเงี้ยหรือเป็นพวกงานอีเวนต์ทำ organize อย่างเงี้ยเสียว่า work มากเดือนนี้เป็นเดือนที่ได้รายได้เยอะมากงานเข้าฉ่ำเวอร์คุณแม่นะคะเดือนนี้ถือว่ามีเรื่องของรายรับเข้ามาเยอะมากกว่าที่ผ่านมาเนาะกว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโดยประมาณเนาะบางคนอาจจะดีดขึ้นมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ความขยันกระตือรือร้นด้วยส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีโอกาสเสียเงินกับคนในครอบครัวเป็นเรื่องของสุขภาพอย่าว่าแต่ครอบครัวเลยตัวเราเองด้วยเหมือนกันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอเอ่ยหรือว่าเนี่ยอาการไข้หวัดโควิดอะไรพวกนี้ที่มันกำลังระบาดอยู่ก็อาจจะวนๆเวียนๆเข้ามาแหละแล้วก็ทำให้ ตัวเราเองจะต้องไปเสียเงินให้กับคนในครอบครัวหนักไหมไม่ได้หนักมากค่ะรายรับมันเข้ามาเยอะรายรับมันเข้ามาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นคุณมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายหรือว่าเสียเงินไปอ่ะมันก็ไม่ได้แบบขนหน้าแข้งร่วงกระพืออะไรขนาดนั้นหรอกมันก็นิดๆหน่อยๆอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบทำไมเราจะต้องมาเสียกับเรื่องนี้วะก่อนหน้านี้ไม่เห็นเสียเลยคือมันเป็นเหมือนมันเป็นจังหวะค่ะเราอาจจะทำงานหนักภูมิคุ้มกันมันอาจจะตกลงอะไรอย่างเงี้ยคนในครอบครัวเราอาจจะเอ่อไปเจอกับมลพิษมลภาวะมาหรือว่าแบบพวกเชื้อโรคมาก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะใครที่ plan ว่าจะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนร่วมด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นการลงทุนเงินก้อนใหญ่ที่จะแบบ เอ่อที่เราจะไปขายสินคงสินค้าทำธุรกิจทำแบรนด์ตัวเองนะคะแต่เหมือนเราซื้ออุปกรณ์มาเพื่อทำงานในสิ่งที่เราคิดเอาไว้หรือว่าในสิ่งที่มีคนแนะนำเรามาเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะทีนี้เรื่องของโชคนะคะจะเป็นลาภลอยก็คืออยู่เฉยๆเราได้มา แต่ลาภลอยมันมีเข้ามานะอันนี้มีเรื่องเงินเข้ามาด้วยอาจจะได้ทิปได้เงินพิเศษได้เงินที่แบบ ได้เงินจากความเสน่หาความเอ็นดูแล้วกันค่ะมันมีทั้งเสน่หาแล้วก็ความเอ็นดูแต่ว่าคุณอาจจะปฏิเสธในการรับเงินในส่วนนั้นๆซึ่งเสกจะบอกว่าถ้าคุณทำผลงานดีถ้าคุณดูแลบริการดีแล้วเขาถูกใจเขาอยากจะให้รับรับไปเถอะมันก็เหมือนเขาก็ให้แบบ ค่าค่าถูกใจอ่ะค่าถูกชะตาเราประมาณเนี้ยแต่เราก็ทำงานแรกไงเราไม่ได้ว่าไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆฟรีๆแล้วเขาก็ให้เงินมาเป็นก้อนอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมนี่อาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่มากแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะอย่างคนเบสิกพื้นฐานได้ฐานเงินเดือนปกติอย่างเงี้ยก็ก้อนก้อนนึงก็อาจจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อย่างเงี้ยส่วนคนที่มีฐานเงินเดือนสูงๆอ่ะครึ่งหมื่นเกินเกินครึ่งเกินครึ่งหมื่นไปละก็อาจจะได้อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ค่ะคือมันเป็นก้อนแล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลมีพื้นฐานอย่างไรหรือเป็นมีพื้นฐานแบบเขาเรียกอะไรนะ เอ่อพื้นฐานชีวิตเป็นแบบไหนนะคะถ้าอยู่บ้านรวยสังคมคนรวยสังคมคนมีเงินอาจจะได้หลักแสนก็ได้ใครจะไปรู้เพราะมันเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งซึ่งสำหรับคุณอ่ะคุณรู้สึกว่ามันน้อยแต่สำหรับคนอื่นที่มองอาจจะเยอะก็ได้นะ อ่าก็ มีความรู้เข้ามานะคะมีเรื่องของเงินเนี่ยขึ้นมาเด่นมากมีความรู้เข้ามาให้คุณนำไปต่อยอดได้เป็นอาจจะเป็นการแบบอันนี้คือปูพื้นปูพรมให้เลยคือเดินอย่างเดียวจะเดินหรือไม่เดินแล้วแต่เลือกอารมณ์ประมาณนี้อ่าแต่ว่ามีคนปูพรมปูทิศปูทางให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะคะไม่มีอะไรน่ากังวลเลยเรื่องของลาภลอยก็ จะมีหลักๆสองอย่างที่เห็นได้ชัดคือเรื่องเงินกับโอกาสที่จะได้จากผู้ใหญ่นะคะส่วนลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็คือการ อ่าลาภจากการลงทุนก็คือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ดูสิ ขอเป็นช่วงประมาณปลายเดือนได้ไหมขอหุ้นก่อนเลยหุ้นนี่มันขึ้นมาชัดมากแบบทิ่มตาแตกเลยปลายเดือนประมาณวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ่อสามสิบแล้วกันค่ะยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าได้อยู่แต่สามสิบมันจะก้ำกึ่งนิดนึงบางคนแบบคำคะเนคำนวณเก่งก็โอเคสามสิบด้วยได้แต่ถ้าไม่ได้มีประสบการณ์เยอะตามโบรกเกอร์อยู่ก็ให้แค่ยี่สิบเก้าพอนะคะ อ่าต้นเดือนกลางเดือนกลางเดือนอ่ะจริงๆมันได้นะไม่ใช่ไม่ได้เลยแต่ว่ามันมีมันเหมือนมันมีเรื่องของภาวะอารมณ์ร่วมด้วยอาจจะมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหเอออะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าแทนที่เราเราสามารถยับยั้งได้กลายเป็นเราเริ่มยับยั้งอะไรพวกนี้ไม่ได้แล้วนั่นก็กลายเป็นการถลำลึกนะคะยิ่งเล่นมากก็ยิ่งเสียมากก็ต้องระวังตรงนี้หน่อยนึงเนาะถ้าเป็นลักษณะหุ้นทองนะคะที่สามารถคะเนคำนวณได้เนี่ยเสียให้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเนาะกำไรอย่างเดียวส่วน ทั้งเดือนนะคะนี้ส่วนถ้าเป็นหุ้นลักษณะ Forex ที่คาดคะเนคาดคะเนคำนวณได้ยากหน่อยก็ให้เต็มที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของกำไรอาจจะมากกว่านั้นหรือลดลงน้อยกว่านั้นก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานแล้วก็ถ้าเบเบทั่วไปเลยที่ไม่ได้สั่งสมบุญเสร็จแต้มบุญไปเยอะก็อาจจะอยู่ที่แบบกำไรประมาณไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนหวยนะคะต้นเดือนกลางเดือนมันไม่มาจริงๆแต่ถ้าต้นเดือนมามันจะเป็นทุกขลาภเหมือนคุณไม่ได้มีเงินติดเนื้อเนื้อติดตัวแล้วจู่ๆคุณจะต้องเสียเงินคุณจะได้เป็นทุกขลาภมาทุกขลาภจริงๆอ่ะมันควรจะต้องแบบได้เงินมาปุ๊บแล้วต้องเสียเลยใช่ป่ะนะเขาเรียกทุกขลาภแต่ว่าอันเนี้ยมันลักษณะคล้ายแล้วกันอาจจะต้องมีเงินที่สำรองไปก่อนแล้วก็ได้กลับคืนมานะคะเป็นลักษณะนี้เนาะ อืม เรื่องของ หวย ถ้าจะเสี่ยง ต้นเดือนได้สุดต้นเดือนดีสุดเลขคนเจ็บคนป่วยคนตายหรือว่าเลขเกี่ยวกับพวกยวดยานพาหนะพังเสียหายมีปัญหานะอันนี้จะ work นะคะส่วนกลางเดือนเนี่ยเสี่ยงมากกว่าได้ก็ไม่อยากให้เสี่ยงเยอะสักเท่าไหร่เนาะ เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ เฮ้ยมันมีคนเข้ามาจีบเธอเยอะมากเลยว่ะมีคนมาชอบมีคนมาจีบมีคนมาโปรยขนมหวานโปรยขนมจีบกันเต็มไปหมดเลยสำหรับพิจิกเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตอบโจทย์เราได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นคู่บุญคู่บุญบารมีเลยเนาะมีโอกาสเจอคนดีๆมีโอกาสเจอคนที่ใช่คนที่คลิกคนที่ตอบโจทย์กันได้มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่อยู่ด้วยเรารู้สึกสบายใจรู้สึกว่าเป็นตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกักนั่งกึกอะไรเลยแล้วก็การที่เราได้เจอคนคนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเป็นที่ปรึกษามันเป็นเหมือนคนที่คอยให้กำลังใจคอย support ความรู้สึกกันไปเรื่อยๆด้วยลักษณะของคนคนนี้จะเป็นคนสูงนะคะผู้หญิงจะร้อยร้อยหกห้าบวกผู้ชายจะร้อยแปดสิบบวกอ่าเป็นคนผิวขาวค่ะขาวแบบขาวเอเชียขาวไทยได้มีความตุ่นๆนิดๆได้นะคะผิวพรรณดีเนื้อนวลละเอียดมากแต่ว่ามีน้ำหนักมีน้ำมีนวลสูงจริงแต่ว่ามีความอวบๆนิดนึงอาจจะเกินเกณฑ์ประมาณ ยี่สิบถึงสี่ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของตำหนิน่าจะอยู่ในบริเวณร่มผ้าแต่ไม่ใหญ่โตมากนะคะช่วงนี้อาจจะแบบเห่อการสักลายอะไรเห่อการสักลายเอออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้อ่ะเบื้องต้นมันหนึ่งเดี๋ยวต่อไปสองเดี๋ยวต่อไปสามไปสี่ไปห้าอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถามว่าเยอะมากมายไหมมันมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นอืม มันก็ไม่ได้ว่าเอ่อ ไม่ได้ว่า สักเอ่อมีรอยสักหรือว่ามีตำหนิเยอะมากมายขนาดนั้นก็อาจจะมีแบบซ้อมลมแซมแลมเล็กๆน้อยๆมาประมาณ สองสาม จุดอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบมินิมอลเล็กๆหน่อยเออเป็นลักษณะนั้นเนาะก็อันนี้แล้วแต่เลือกนะคะหน้าตาจะออกแบบลูกเสี้ยวนิดนึงลูกครึ่งลูกเสี้ยวได้นะจีนโซนเอเชียค่ะจีนญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะเป็นลักษณะนั้นเนาะแล้วก็ความรักสำหรับคนมีคู่ นี่ไปแล้ว สำหรับคนมีคู่นี่ ต้องพูดกันตามตรงว่ายังมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่แต่เบื่อเหนื่อย เบื่อที่จะต้องพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆเหนื่อยที่จะต้องพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันเหมือน มีความสุขนะแต่เป็นบางช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมันมีความสุขเป็นช่วงๆช่วงไหนที่แบบ ช่วงไหนที่เริ่มรู้สึกเอือมระอาความรักอะเอือมระอาเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเขาก็พยายามที่จะ take action บางอย่างในความสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นหรือแบบว่าเป็นช่วงที่พอเหมือนเราเริ่มมีการแบบเขาเรียกไงนะเหมือนมี มีการโฟกัสกับความสัมพันธ์มากขึ้นอ่ะเออมันจะมีปัญหาทะเลาะกัน <laughs> มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความสัมพันธ์เลยเราไปแบบ ไปเวแบบเออปล่อยจอยเลยช่างแม่งเหอะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปถ้าจะต้องเลิกก็ให้มันเลิกไปอะไรเงี้ยเออมันกลายเป็นเรื่องดีมันกลายเป็นมี moment ดีๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยบางทีอธิบายอะไรไปก็อ่ะรับฟังรับทราบรับรู้แต่ไม่ปรับตัว อ่าอันนี้เป็นการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะคะแล้วแต่เลยว่าจะตัดสินใจยังไงจะตัดสินใจกันแบบไหนเพราะว่า สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของทุกคนอ่ะมันไม่มีใครบอกคุณได้หรอกว่าคุณอยู่ต่อแล้วคุณจะมีความสุขมากหรือน้อยแต่ที่แน่ๆความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงหมายความว่า เขาก็จริงจังกับความสัมพันธ์ของคุณคุณเองก็จริงจังกับเขาอยู่อาจจะรู้สึกน้อยลงอาจจะเริ่มเบื่อหน่ายอาจจะชินชากับบางอย่างมากขึ้นแต่มันยังไม่ได้หมดรักอันนี้อาจจะตีการันไปไอ้การันตีไปว่าเป็นความรู้สึกผูกพันละกันไม่ใช่แบบเป็นความรักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สิ้นสุดความรู้สึกสงสารหรือความรู้สึกผูกพันมันอาจจะทำให้พวกคุณถอยออกมาได้ก็ได้เกณฑ์เลิกลาเดือนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่อดทนแล้วเพราะฉะนั้นเดือนนี้ไม่เลิกเดือนหน้าไม่แน่นะคะก็ถ้ายังอยากมีกันและกันอยู่ก็อยากให้คุยกันหน่อยปรับความเข้าใจกันหน่อยจับเข่าคุยกันสักนิดนึงมันน่าจะดีกว่านี้เนาะแต่ถ้าสมมติเราปล่อยเลยตามเลยเราปล่อยปละละเลยแล้วแต่ปุ๊เลยจะยังไงไม่เคลียร์ไม่คุยเตรียมตัวค่ะนับวันเราเลิก ยังไงความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันไม่ได้นานอยู่แล้วนะคะนานที่สุดก็อาจเต็มที่เลยนะเสียให้อยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือนนะคะนานสุดอ่ะเรื่องสุขภาพกันล่ะ อุ้ยลูกแม่ร่วง โหเธอมันมีเรื่องของความเครียดเข้ามาเยอะมากเลยว่ะเรื่องของความเครียดเนี่ยทำให้เธอพักผ่อนไม่เพียงพอมีอาการปวดหัวปวดหัวไมเกรนน้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนเวียนหัวหัวเหวี่ยงอะไรเงี้ยได้หมดเลยปวดตามกระบอกตานะคะยิ่งใครใช้สายตาเยอะๆก็ต้องระวังนิดนึงช่วงนี้อาจจะมีทั้งโปรเจกต์ด้วยมีทั้งเรื่องของความคิดในเรื่องอื่นๆด้วยแบบเหมือนเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแบบประเดประดังอ่ะเออมันคิดสมองมันประมวลผลตลอดเวลาสมองมันต้องเหมือนสมองเรามันต้องคิดตลอดเวลาจนมันเริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อยละตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราเหนื่อยละแล้วก็มีอ่าปัญหาเกี่ยวกับพวก ระบบขับถ่ายระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะติดโควิดได้ช่วงภูมิตกเวลาเราอดนอนมากๆก็ระวังกันนิดนึงรวมถึง อ่าถ้าเราอยู่ในแวดล้อมที่มันมีฝุ่นควันมีมลพิษเยอะๆให้ระวังนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะหายใจไม่เต็มปอดหายใจไม่ทั่วท้องอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันยังไม่ได้ลุกลามไปจนถึงปอดแบบเป็นโรคเอาเขาเรียกอะไรนะ พวกมะเร็งมะเร็งหรือว่า อะไรอะ วัณโรคเหรอที่แบบเกิดจากผักเกิดจากเชื้อโรคสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้เออมันมันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะที่ไปเกี่ยวกับปอดโดยตรงแต่ว่ามันเริ่มมีสัญญาณเตือนให้เราระวังให้เราดูแลตัวเองให้มากขึ้นเนาะแล้วก็ เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายค่ะฮอร์โมนฮอร์โมนก็ต้องระวังนะมดลูกของคุณผู้หญิงนะคะนิดนึงอาจจะมีอาการปวดหน่วงปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเวประจำเดือนมาไม่ปกติก็จะไปเวแบบ มีก้อนเนื้อมีซีสต์ก้อนเล็กๆอยู่ในอยู่ในมดลูกเราถ้าเราไปตรวจหาหมอหาเจอก่อนก็คือจัดการได้ก่อนเลยไม่ต้องมานั่งรีรออะไรด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้เรื่องของระบบขับถ่ายเล็กนะก็คือปัสสาวะกรวยไตไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะให้ระวังนะคะกินน้ำให้มากขึ้น อ่าอย่าอั้นฉี่บ่อยเดี๋ยวกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็พยายามทานอาหารที่กระตุ้นเรื่องของไตให้น้อยที่สุดให้น้อยลงหน่อยเนาะพวกนี้มันเกิดจากการสะสมนะคะแล้วก็จะมีการปรับตัวกันสักนิดนึงในเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายเนาะเบิร์นไขมันได้ด้วยวิธีการออกกำลังกายทำให้เราง่วงทำให้เราเหนื่อยด้วยมันจะกลายเป็นว่าจากที่เรานอนหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทอ่ะพอเหนื่อยมากๆมันก็จะหลับลึกหลับสนิทมากขึ้นเนาะก็ อันนี้เรื่องสุขภาพต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนในทุกๆโรคที่เราคุยกันไปมันเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีโรคใดโรคหนึ่งเกิดขึ้นกับพวกคุณอยู่ที่บริบทของแต่ละบุคคลด้วยนะสุดท้ายนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่แก้วหน่อยค่ะ อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ คุณเป็นคนคิดเยอะคุณเป็นคนคิดมากพี่แก้วก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดเลยมากบางอย่างอ่ะตัดทิ้งได้ก็ตัดทิ้งไปเถอะบางอย่างอย่าไปให้ความสำคัญกับมันเยอะบางทีบางคนมีมุมมองความคิดไม่เหมือนเราไม่ได้หมายความว่าเขาคิดถูกหรือเราคิดผิดนึกออกปะคือความคิดต่างก็คือความคิดต่างมุมมองต่างก็คือมุมมองต่างมันก็แค่มีความต่างในเรื่องของมุมมองความคิดมันก็แค่มีเรื่องที่มันมารบกวนจิตใจซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเล่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปนอยมันเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะอาจจะต้องอดทนอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันไปกระทบกระเทือนความรู้สึกมันอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขนานพอสมควรมันอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่จะต้อง อ่าทำความเข้าใจกับต้นเหตุของปัญหาก่อนไปค่อยๆแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาก่อนค่อยๆตะล่อมแก้ไปทีละเล็กทีละน้อยพอมันเริ่ม balance พอมันเริ่มเข้าใจพอเราเริ่มมองเห็นภาพว่าอ๋อโอเคเราควรจะไปซ้ายขวาเราควรจะจัดการยังไงทีนี้หลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้นแหละเบื้องต้นมันก็จะยากเบื้องต้นมันก็จะดูวุ่นวายนิดนึงเท่านั้นเองนะคะแล้วการรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นมากจนเกินไปมันจะกลายเป็นผลเสียของเราเพราะอะไรเพราะเวลาที่เราให้ความสำคัญกับปัญหาใช่ป่ะมันก็จะไปโฟกัสแต่ปัญหาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนที่เราจะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นได้ก็โฟกัสไม่ได้แหละมันก็จะระทมอมทุกข์หนักมากขึ้นเพราะงั้นก็อย่างที่บอกนะคะอะไรตัดทิ้งได้ก็ตัดทิ้งอะไรที่ให้ความสำคัญลดลงได้ก็พยายามปรับพยายามแก้ตรงนั้นเนาะเสเชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องต่างๆที่มันอึดอัดอึมครึมคาราคาซังในใจเดี๋ยวมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะคะ อ๋อลืมเลย <laughs> ขออภัยเจก็ขอให้อ่า คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเลยละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ก็ขอให้พบเจอประสบพบเจอแต่คนที่ดีมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จมีความสมหวังในหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ขอให้เจอแต่คนที่ดีเนาะเรื่องไหนที่มันเป็นอุปสรรคติดขัดขัดขวางเราอยู่ก็ขอให้เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้แบบราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆสานต่อกันแล้วเนาะเสเป็นกำลังใจคนที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกทุกๆคนเลยนะคะ ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะใครที่ชอบสไตล์การอ่านไพ่ของเสอยากรู้ว่าความหมายไพ่แต่ละใบเป็นยังไงเป็นแบบไหนเสมีการเชื่อมโยงไพ่ยังไงบ้างทริคหรือเทคนิคดีๆในการอ่านไพ่ของเสเป็นยังไงก็สามารถสอบถามคอร์สเรียนใน ไลน์ Official ได้เลยนะคะลิงก์ของ ไลน์ จะอยู่ใต้คลิปนี้ในคำอธิบายหรือกดไปดูที่ด้านหน้าโปรไฟล์ก็ได้และถ้าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถสอบถามจองคิวใน ไลน์ Official ได้เช่นเดียวกันนะ อ่าถ้าคลิกลิงก์ ไลน์ ไม่ได้นะคะสามารถแอดไลน์กด at sign นะมีตัวแอดด้วยนะคะ ห้าเจ็ดหก X L E G H นะปรึกษาขอคำแนะนำหรือถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกเป็นทุกข์เป็นกังวลต้องการ อ่า ต้องการให้ใครสักคนหาวิธีแก้ให้หรือต้องการใครสักคนที่แบบเป็นกำลังใจเป็นการเป็นคนที่เข้ามา support ได้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ